เอ้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาไต่แรงกันจ้า ไปเลยค่ะ let's go มามามา ลูกก็กำลังจะลองทุกคน อย่านะ อย่านะ ชึบชึบชึบโอ้โห โอเค เฮ้ย คนเดียว อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ อุ๊ย โอเคค่ะ มาค่ะ รอบที่สอง
Hooray! That was fast!
เอาฟาร์มาสก่อนละกัน มามามา เฮ้ยเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย มามา อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้ตกใจหมดเลย ช่วยเหลือเพื่อนค่ะ
เยี่ยมเลย
ขออภัยในเสียงไดมอนด์ด้วยนะคะทุกคน มาทั้งไดมอนด์ทั้งบูกาเลย เอ้า เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน โอเคค่ะ ชนะแบบสวยๆ รอบที่3ค่ะทุกคนมา
Hooray! That was fast! Just like me.
ชึบ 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 โอเค เอาแค่นี้ก่อนละกัน ทิ้งไปเลย ไปค่ะ รอบที่3ของเรานะคะ แชวบขอวิ่ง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 อย่ายิงฉัน อย่ายิงฉัน โอ้ย เกือบไปแล้ว อุ๊ย เฮ้ย โอ้โห ทุกคน โอเค ชนะแบบสวยๆ มาค่ะ รอบที่4อยากให้เขาชนะได้
Hooray! That was fast!
เออ มาดิ มาดิ 4-0 น่ะ มา ไปค่ะ เฮ้ยเราไปข้างล่างดีกว่ารอบเนี้ย วันนี้ นี่เปิดจูบ เปิดจูบ เฮ้ย โอ้ย นี่เดี๋ยวเพื่อนมันมา เออ อีกคนนึงอีกคนนึง อีกคนนึงปะ เฮ้ยโอ้ ไปข้างบนไปข้างบน เฮ้ยชนะจริงๆด้วยทุกคน อ๋อมีการเล่นท่าด้วย โอเคค่ะ EP นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเราชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบาย โอ้โหมาให้ดูแรงนิดนึง ว้าวโอ้ทุกคน โอ้ชนะต่อเนื่องค่ะทุกคนบ๊ายบาย